เอาเอิ้นออกมาหยังนี่
ตัวเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน
วังไหนว่าตอนไหน
นี่ละอยู่ในห้องแต่งตัว
อยู่ในห้องเห็นแล้ววังหันเห็นแล้ว
ว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ผมกำลังจะแต่งหน้าเอิ้นผมบอกมาอย่างนี้ก็มานี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวบ่ให้เกียรติอ้าย
เอ้ยแกเนี่ย
เอา อีหยังปานนั้นอีก
ไอ้จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวแล้วมองนี่ผู้ใดนั่งมองนี่ผู้ใดนั่ง
เออ เออ
ครับ ได้บัดนี้เอาผมก็นั่งหม่องเก่าผมก็ถือต้องปานนั้นตัว
ทำไมบอสมานั่งข้างเฮา
กับบอลแล้วมานั่งเอาเองแหม
โอ้ย
แต่ว่าผมฮู้อยู่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้น
อิหยัง
มันเป็นไปตามแผนที่อ้ายคิดแม่นบ่
มันได้ผู้เดียว
<laughs> โอ้ยเนาะ
เขาว่างไว้สองที แล้วมันให้บอสมานั่งข้างเฮาแหม
เออ
เอา เฮาไปกินข้าวกับเขามาบอสแล้วนั่งอยู่หันอยู่แล้ว
จังใด เอาจังใดเอา
มานั่งตอนที่เฮาบ่อยู่
เออ
เฮาบ่สามารถสิเฟกได้ว่าบอสสินั่งไสนั่งไส
มันบ่แม่นถ้าหูยินตัวเอิ้นอยู่อันลากตัวมานั่งนี่เออมองนั่นนี่เพิ่น ตุ โอ้
เนอะ
เขาไปให้เป็นน้องฮักน้องแพงแหม
เออ
ทีมงานเดียวกันไหม
เอา ฮอดดี้ฮอดดี้คือไปเฮ็ดกับอ้ายจังซั่น
เฮ้
ไปคือไปเฮ็ดกับอ้ายจังซั่น
บ่มีหลักฐานครับ
บ่มีหลักฐาน
บ่มีหลักฐานแม่นครับ
บ่มีหลักฐานใดนี่
ได้ล่ะ
นี่
เอออ้าวเกิดหยังขึ้นล่ะที่นี่เอาอ้า
โอ้ก็แต่งหน้าไหม
ว เอา คือเป็นจังซี่
ต่างคนก็ต่างคุยแชทของไผของมันนี่ตอนนี้ลูกพี่ทักหาผมได้นี่
บ่ได้ทักหา
เดี๋ยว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 
มันนั่งขอไล่กัน
เดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวมันจะเกิดการเข้าใจผิด
บ่แม่น เฮาอุตส่าห์ว่าเออมองนี่น้องอ่อนเด้อมองนี่ปอมแปมเด้อถึงนี้จังเอาปอมแปมไปนั่งพุ่นเอาบอดมานั่งข้างเฮาแหม
เอา
เอา
แล้วบัดนี้
ความหมายอ่ะบอดเรามีหม่องนั่ง
อ่า
ห้องมากว้างนั่นเก้าอี้เป็น10
นั่นละห้องหมอกว้างนึงแต่ว่าหม่องนั่งที่ไอ้อันบอดนั่งตอนนี้ก็คือหม่องไอ้นั่งพอดี
เข้าไปเบิ่งมาเข้าไปเบิ่ง
มาที่นี่
เอาเอาเอา
เอาเบิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอา
เอาแล้วบาด
ผมเป็นพยานและเป็นหลักฐานเอาลองเบิ่งเอา
โอ้ยเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาแห้งเด้อเขาจะ
มาเบิ่งเด้อ
เงียบประตู
เอาอย่าเว้าแห้งเว้าบ่ เบิ่งครับพี่น้อง
มานี่
เอา
เบิ่งมันนั่งใส่
เอาเบิ่งเข้าไปแม่มองนั่งเจ้าของมองใดเอาเข้าไปแม่เอาโอ้ยใจ เดี๋ยวเอาแม่
เบิ่ง
ฮอดดี้เอามองนั่งมองนั่งของฮอดดี้เอา
เฮานั่งใส่เฮานั่งนี่
พี่เข็มนั่งนี่ละไพนั่งนี่ อุ้ยสวัสดีครับ
จับปูแล้วตอนนี้เนาะ
เออ เออเราฮอดดี้เป็นยังคือเป็นยังสั่นเอา
ผมก็นั่งหนีแต่เก่าเลย
เดี๋ยว
บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วมัน
บ่แล้วเอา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 ถอยถอย ถอยก่อนเอาเขาเคลียร์บ่แล้วบัดนี้เอา เคลียร์บ่แล้วอีกเอาบัดนี้
ออกมานี่บ่แล้ว
เคลียร์บ่แล้วเอาพี่น้อง
ศูนย์แต่เดี๋ยวนี้
เออ เว้ย
ผมก็นั่งหม่องเก่าผมแหม่เอา
จังไหนมาจังไหน มันสิมีแห้งท่าแป้งหรือ
มันเป็นจังซี่ลูกพี่ผมก็นั่งตะเกาผมตะไดอยู่ได้หรือหันน่ะแม่
เออ มันก็แม่นที่แรกน่ะตัวที่นั่งผู้เดียว
ก็แม่น
เขาบอกว่าหมองนี้น้องออนนั่งเด้อเขาบอกแม่นบ่
แม่นครับ
หมองนี้ปอมแปมเด้อ
ครับ
คือเป็นบอสหั่นนี่
<laughs> ก็บอสไปนั่งเองแม่เอา
ตัวก็คือบ่บอกว่าบอสมานั่งพี่ครับมันโต๊ะส่วนตัว
ไปไปกล้า
ตัวคือเอิ้นปอมแปมซั่นน่ะ
ไปจะไปกล้าบอกบอสเนาะ
เอาปอมแปมคือกล้าบอก
เอ้า นั่นแล้ว
เอาผมแปมก็บ่คือแม่นบอสแม่นอันนั้นหัวหน้าเขาเด้นั่นแม่ ผมแปมบ่แม่นหัวหน้าเขามันก็
สรุปเคลียร์กันบ่ลงตัว
หมองนั่งที่อันบอสนั่งก็คือเป็นหม่องปอมแปม
อันนี้ฮอตดีกำลังอธิบาย
แม่นครับหมองนั่งที่บอสนั่งก็คือเป็นหม่องปอมแปมแม่นบ่อ้าย
แม่น
นั่นแหละไปที่นี่
เพราะว่าเขาจัดไว้เขาบ่ฮู้ดอกว่าเขาจัด
บัดนี้มองที่
<laughs>
น้องก็เลยไปยืนไปที่นี่น้องบ่มีหม่องนั่งงวกซ้ายงวกขวาผู้นี้ก็ค่ากินเขา
อ่า อ่า เออ
บ่ ว่าบ่ได้ให้เขา
ค่าเอง
กำลังยืนอยู่ ตัวเอิ้นก่อน
<laughs> เออ
ลามานั่งพี่ว่าซั่นว่า
จักสินั่งใส่เว้ยซั่นแกก็งวกหน้างวกหลัง
เฮาจับเก้าอี้มาให้อยู่แหม่ เขากำลังจับเก้าอี้ออกมาให้น้องนั่งอยู่แหม่
เอา
โอ้ยยากว่าอันน้องผมแปมมานั่งอยู่ข้างผม
เออ
วัดนั่งข้างเฮาแม่เฮายาก
<laughs> มันเป็นจังไดเป็นจังไดไอ้
โอ้ขอเล็กกับ
มัน ผู้บริหารมานั่งใกล้บ่ได้
ข่อย
อ๋อมันเก๊กๆกันบ่
สัน
มันเก่ง
อ๋อมันเก่งแล้วมันเก๊กอ๋อ
เออ เขียนคิวบ่ถูก
แต่ว่า น้องมานั่งข้างผมนี่คือบ่ได้เป็นหยังบ่มีปัญหาบ่ลูกพี่
มี
โอ้น้องเขาบ่มีหม่องนั่งเขาก็ไปหาหม่องนั่งเขาก็ได้หม่องหัน
มันเป็นคำแก้ตัวแม่ฮอดี
เนี่ย
เออเอา
เสียใจอยู่เด้นี่เห็นภาพ
เสียจังได
นี่ไหม
ยามใดก็ใจสลาย
กำลังสิแต่งหน้านี่เอิ้นผมออกมานี่ผมว่ามันเรื่องอีหยังข้อขาดบาดตายมันออกมาเอาออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนี่ผมนึกว่ามันเกิดอีหยังขึ้นสิเด้
เออ เออ
เรื่องข้อขาดบาดตายอีหยังบ่
โอ้ยผมก็ว่าแต่แม่นหยังว่าหั่นนี่คือว่า
ก็นั่นแหละ
เคลียร์กันบ่ลงตัว
บ่ลงโตเบิ่งติล่ะนี่เอาย้อนเรื่องนี้เรื่องเดียวนี่เอานี่นะ
มีหอดถ่ายคลิปไว้พร้อม
โอ
ไปไทย
ส่งให้ผมได้นี่
้ เนี่ย
อีหยังนี่มาแต่ว่า
ขี้ใส่ใจ
ไอ้กำบัดอาจจะของเงินได้บ่
ฮะเอามันบ่แม่นหยังนะ
มันบ่แม่นจังไดอย่ามาปฏิเสธ
เดา โอ้ยเอาละลูกพี่ศูนย์แล้วเด้อบัดนี้เอา
มันบ่ แม่น
ป้าจะไปท่วมจังหวะ
ถ้าทุกคนเห็นนี่คืออีหยังนี่มันคืออะไรก้มหัวใส่กันแบบนี้นะ
มันคือหยัง
เออ
นั่งเล่นโทรศัพท์เครื่องไผเครื่องมันของไผของมัน
ขอไล่กันแม่นบ่
บ่ครับผม
ขอหยังสั่น
ก็คุยกับลูกพี่ลูกพี่นะครับ
<laughs>
เจ้าทักขาข่อยเฮ็ดหยัง
เดี๋ยว
นั่งอยู่ข้างกันนะบ่
แม่นนั่งอยู่ข้างหลังเขาล่ะทักขาเขาได้ที่สิเอิ้นเขาไม่เอา
มันเว้าหยอกบ่ได้เด้บอดอยู่
มันบอกว่าได้เข้าหมายน่ะมันบอกว่าได้มันเลยทักส่งรูปไปให้ผมถึงงงอยู่ว่าเอาส่งรูปมาอีหยัง
<laughs> และแล้วพี่น้องและแล้ว
ครับ
นะครับผมว่าแล้ว
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยแผนมันเป็นไปที่ตามเป็นไปตามระว่างไว้เด้
ครับผม
แต่ว่าเกิดอยู่อย่างหนึ่ง
ระวังแผนไว้
เราวางแผนไว้ เราคิดไว้เห็นบ่ EP ที่แล้วเราบอกจังได
ครับผม
ถูกต้องบ่แล้วมา EP นี้เราเป็นไปตามแผนเบิดเด้แต่ว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งที่ว่าบ่ถูกต้อง
ครับผม นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อย
บ่มันบ่นิดหน่อยล่ะ มันพลาดอย่างคักเลย
ๆเดี๋ยว
ปกติบอดบ่อยู่ห้องนี่จักเทื่อ
<laughs>
เออ
โอ้ เอาสิเดี๋ยวผมสิไปบอก
โอ้
บอกว่าไง
แจ็คแล้ว
บ่เป็นหยังดอกเรานั่งอยู่หั่นล่ะ
เด้อ <laughs> พี่น้อง
อันนี้สิไปบอกว่าหยังคะ
ในรูปนี่ผมก็งงได้ว่าเพิ่นส่งรูปติ้งมาหยังเอานี่ก็นั่งอยู่นำกัน
มันคาดมันเจ็บใจ
ส่งรูปว่าหยังบ่ผมก็เลยเปิดเบิ่งเอ้า
เออ
เออแล้วส่งรูปมาให้หยังไอ้ในลูกพี่ออกมานี่ออกมานี่ออกไปข้างนอกกันนะ เอาผม อีหยังวะกำลังสิแต่งหน้าไม่เอาขึ้นผมแล้วเรียบร้อยนี่ไหม
เนี่ยคอยว่าแล้วคอยว่าแล้วแผน
ดัก
เดี๋ยว
ดักเด่นเสือ
โอ้ยเนาะคนละด่ากัน อันคอยว่าแล้วพี่น้องนะครับพี่เขมนี่เราวางแผนไว้แล้วที่แรกมันก็ถูกแล้วมันถูกแล้วที่นี่มันมีอยู่อย่างเดียวที่มันบ่ถูกต้อง
บ่มีหยัง บ่มีหยังครับ ครับ
บอสมานั่งขัน
ครับ เข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆหลวงพี่บ่เป็นหยังดอก
เอา แต่ก็ยังดีอยู่ยังเหลือผู้หนึ่ง
ครับผม ครับผม เอาเพิ่นว่าสิไปนั่งนำกันนี่แหละเพิ่นบอกกันว่ากันเพิ่นกันว่าสินั่งนำกัน
อื
เต็มแล้ว
ม
บอกว่าเต็มผมไปเคลียร์ให้สถานที่
น่ะเห็นบ่ เห็นบ่
ว่าบุรุษ
เอาอีกแล้ว
เห็นความจริงบ่
เคลียร์บ่ลงตัวอีกแล้ว
เห็นบ่ อันนี้คือความจริง
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่
มองนั่งหันมันหลายคนมันแหง่กันผมมึงแล้วทั้งบอดทั้งอ้ายมันบ่
เออ
เฮามักแหย่แม่เฮาจัดไว้เบียให้มันนั่งจังซี่เฮาดีกว่า
อ่า <laughs> เอาแล้วเอา
เอาแล้วลูกประตูเอาแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
เขาจะเนาะที่ว่ามองนี่น้องออเดอร์มองนี่น้องป้อมแปมเด้อมุกสินั่งใช้ก็นั่ง
เออ เออ
มองนั่งกว้างๆจะได้ไปจัดแหง่กันเว้ยสั่นผมก็เป็นห่วงผมยันฮ้อน
บ่แม่นเราฮอดดี้เราฮอดดี้ บ่แม่นเราฮอดดี้คือบ่บอกน้องให้มานั่ง
ไอ้มันสิฮอนเดี๋ยวจะได้ไอ้ของแอร์
ฟังนี่
ฮะ
เออเออ
เออ
อ๋อมันแหง่กันดิ
ของแอร์บักหนาวหนึงของกันคนดังลุกเลยเมื่อกี้
ของแอร์
แหง่
คนดัง
คนดัง <laughs> คนดังเอ้ยคนบ้านไทยคนดังโอ้ยเนาะ
คนนั่ง
มันเป็นคนดัง
คนยัง
ไหม
ไม่
อย่าหัดตัด มึงอย่าไปหลงดึงนะว่ามันขนดังมันไปดึงเรียน คือบ่เบิดจักเทื่อเดียว
สรุปแล้วก็คือเรื่องเข้าใจผิดครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
บ่มีผิด
เออ บ่จบบ่จบแม่ป้าป้าไม่จบด้วย
มันตั้งใจ
เออไอ้บ่จบด้วยเอาวันนี้เอาฮอดดี้ไอ้แล้วบ่จบด้วยนั่นอีหลีเด้อ
ผมก็นั่งอยู่หันของผมแต่เก่าอยู่แล้วแต่แรก
อืม
ครับผู้ใดสิมาแม่นน้องอิหยังเกาะซื้ออิหยังเกาะ น้องหยังแน่เกาะ
โอ้ยอยากจากน้ำเฮาเถอะ
<laughs> มีไผเนี่ยเกาะอยู่ข้างๆไหมน้องปอมแปมแล้วก็ไผ
นี่แหละมีรูปเดียวนี่แหละข้าใจแห้ง
อืม นี่เอา
นี่แม่ส่งรูปให้ผมนี่แม่ผมงงอยู่นั่งอยู่นำกันนี่แม่เอา
เออ
น้อง
น้องปอมแปมเนี่ย
เอาละเคลียร์กันบ่ลงตัวอีกแล้ว
ผมให้มันนั่งข้างผมอย่างนี้จังเอาไปนั่งข้างเพื่อนฉันเด้
ลักษณะเป็นหยังมันคือเป็นจังซี่ลูกพี่
มันคือเป็น
โตมันโค้ง
เออ
เห็นบ่โตมันโค้งโต๊ะนี่แม่โต๊ะตัวโต๊ะนี่แม่มันโค้งมันก็เลยนั่งอยู่คนละฝั่งมันก็เลยคือหันหน้าไปทางเดียวกันซื่อ
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
แม่นบ่เนาะ
เออ
มองเขานั่งมันบกโค้งเลย
น้อง
นี่
กวางพร้อม
ลูกพี่นั่งเลยมันเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยม
ใส่เบิ่งมันเหลี่ยมบ่
บอสบ่เป็นเหลี่ยมครับมันเป็นโต๊ะโค้งไหมเป็นครึ่งวงกลมไหม
นี่แหละพี่น้อง
มันโค้งมาได้ไอ้นี่มันแทงบักไงทอแขน
พี่น้องเบิง พี่น้องเบิง ฮอตดี้ก้มเฮ็ดหยังกันกับปอมแปม
โอ้
เอา
เอาอันนี้
เอา
เจ้าทักหาผมเจ้าก็ส่งรูป
เอาบ่ทักหาจังได๋เฮานั่งแนมเบิ่งอยู่แทนที่สินั่งแนมบ่แนมเบิ่งเฮาหันมาหาเฮาโอ้ขอโทษลูกพี่จังสิเฮาก็ชื่นใจแล้วอันนี้เซยหันมาเห็นเฮา คือจังบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่แหม
ผมสิแต่งหน้าไหมเอา
<laughs> เออ เอาอีหลีฮอตดีไอแล้วบ่จบอีหลีได้นี่
ยกซะลูกพี่ผมให้20
<coughs>
บาทเอา ผมให้20 บาท
ค่าตัว20 บาท 50ซะเอา
เอา
50ซะมาซ่าน
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
บ่ผิดจังหน่อยเลย
เจ้าบ่จบแหม
จบแล้ว
คือสิบ่จบดอก
มันบ่ผิด
ผิดก็คือ
นี่ก็เดินลูกพี่ไปถ่ายตอนใดวันนี้วะ
เล่น เบิ่งเด้อเอาขยายให้เบิ่งนี่เอา
เอา
ขอไล่กัน
บ่แม่นครับเพิ่นเบิ่งกันของเพิ่นครับ
นั่นแหละ
ไปถ่ายเห็นหน้าจอเขาเจ้าดิพี่
บ่เห็น
นั่นแล้ว พี่น้องเอ้ยบ่จบ นี่แล้วข่อยว่าแล้วมันบ่จบอีหลีแผน
ดีทวีศักดิ์
แผนน่ะเป็นไปตามแผนแต่ว่าอัน
ผมบ่เล่นไลน์
แต่ว่ามียังบ่เป็นหยังดอกไอ้
ผมเล่นแต่เฟซ
มีผิดอย่างหน่อยหนึงก็ทำไหวไม่บอกคนนี้
คนดังนี่ล่ะ
ไม่ยังว่าไม่
ไม่
บอกคนนี้
บอกไผ
เอออีหลี ผมเห็นด้วย อันนี้ผมเห็นด้วย
หน้าคณะถ้าไอ้เคลียร์กันบ่ลงโตสิไปบอกเรา
เออ
ถือหักกันทั้งสองคนเดี๋ยวดีบ่ดีมื้ออื่นบ่ได้ออกงานซ้ำ
ว่าน เออ
จบ
เออจบ
ได้ดีค่ะ
จบกันด้วยดี
จบกันด้วยดี
โอ้ โอ้ยพี่น้อง
เมื่อน้ำคุณนั่ง
เหมือนคนดัง
หยอกกันเด้อพี่น้องอย่าพากันดราม่าเด้อ
เออ
เอ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้หัว
มันเป็นคอนเทนต์ในมัน
บ่
โอ้
ไปปรับตัวน้ำโจว่าท่านได้เลย
โอเค พี่น้องคลิปนี้พอแล้วเดี๋ยวเราจะโอเคพอแล้วละเออโอเค จบ โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
คลิปนี้จะ